เขาเอิ้นน่ะยาทูแควนั่นบ่
ยายาสีพัน
มันยาชีแขว
ยาสีพันมันยาสีแถว
ฟังเพิ่นสิเว้าแนวใด
ยานแปรงสีพัน เออแต่เยอะ
ยาชีพันมันยาชีแขว
ก็ว่ามันนั่นแหละ
บ่บ่
มึงด่าอีก ที่บ้า
บ่คือถูกแขวล่ะ
แล้วแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
แล้วแล้วบ่เนี่ย
ยัง
บ่แล้วคือถูกแขวยัง
ฮะ ถูแควนำหลังมันก็หนาวแล้วก็เดี๋ยวว่าถูก่อนเนาะ
แขวล่ะ
ฮะ
บ่จะไป
ก็เดี๋ยวว่าถูแควก่อนจังอาบน้ำบ่แม่นบ่
บ่แม่นก็เรียกว่ากินข้าวแล้วตอนแรงจะถูแขวแล้วก็นอนบ่แม่นติ จะถูแขวมื้อละสามเทื่อพุ่นบ่
อืม
โอ้ มันแม่นบ่มันบ่ทูแต่เช้าพุ่นบ่
บ่
จักว่าก่อนสิเนาะเพื่อจะฮอดนอนแล้วถูจิแม่นจักจักรอบก็บ่จัก
บ่สินอนอีกทูอีกทีนึง
อืม
บ่ไหว
ฮะ บ่ตอนกินข้าวแลงแล้วแล้วก็ต้องทูอีกว่ะ
อืม
ฮะ ก็แม่นเป็นมื้อละสามเทื่อพุ่นบ่จะทูแขว
เขาจะหลอด
เออ
โอ้ มื้อเช้าอีกทูอีก
อืม
มันบ่ได้ทูแต่เช้าบ่
บ่
บ่
ก็ทูอยู่เด้อเช้า
ค่อยว่าลูกก็ว่าลืมทูแขวเลยเช้านี้
<laughs> ไปทูอยู่
อืม ทูคือบ่ทูตอนนี้ว่ะก็เรียกกินกินข้าวแลงแล้วก็จะทู
ทูอีกกิน กินข้าวแรงแล้วทูอีก
ดูทูเลยเนาะ
สิดุปานนั้น
<laughs>
ดูไป อีกข้างนี้
แม่นบ่น่ะ แม่นบ่เจ้าเห็นบ่แม่เจ้าถูแขว ตอนแลง
ข้างนี้ถูแขวบ่ ถูแขวเป็นขา
เดี๋ยวบ่แม่น
แม่นบ่นางน้อย แม่นบ่
แม่น
เอาแล้วแม่นแล้วบ่
มันจะแม่ถูแขว ตั้ง
เจ้าได้ซะเจ้าได้ซะถูอยู่บ่แขว
บ่หนู
ฮะ
บ่ได้หนู
เป็นหยังคือบ่ถู
ลืม
เจ้า
โอ้ย
อาบน้ำบ่เป็นเขาว่า บ่คือคนตะกี้อาบน้ำฮะ
บ่อยาก
เขาอาบน้ำมีอีกวิธีหนึ่งเขาอาบเป็น
มีอีกบ่ วิธีใดล่ะ
เพราะเห็นเขาอาบน้ำบ่คือกันนะผู้หญิงกันอาบน้ำเป็นบ่
ก็คือกันนั่นแหละแต่ว่าเราอายกล้องแล้วว่าเนาะ มันก็ คือกันนั่นแหละเนาะเจ้าแพงเนาะ
อ่ะบ่คือกันละอ่ะมาได้คือกัน
อาบแล้วบ่คือกันไปถามมาดู
ฮะ
บ่
บ่คืออาบบ่คือกัน
บ่คือไปอาบ
เห็นผู้หญิงก็อาบน้ำ เป็นเจ้าอาบน้ำบ่จะเป็น
<laughs>
หาว่าวเจ้า
บ่เบิ่งสิเขาพูด อาบน้ำบ่ครบสามสิบสองอย่างเขาว่า
ฮัด
ยังบ่ครบสามสิบสองอย่างบ่
เออ
หาก็ได้จักอย่างซั่นนี่ล่ะ
ถ้าได้สองอย่าง
<laughs> แม่นบ่เจ้าแพง หาก็ได้สองอย่างบ่
แล้วแล้วได้
<laughs> อ่านแล้วแล้วบ่ได้สองอย่างหนึงแล้วเลย
ใส่ไปทางหัว
<laughs>
เต้นไม่ได้ใส่
โอ้ยนี่นะ
ยังยัง
เออ
ยังบ่ครบสามสิบสองอย่างเนาะ
เราก็ต้องสนใจ
บ่ บ่กบบ่ได้อยู่ดิฮะ
ใจเลย
ฮะ บ่
ค่ะ
ตอนตีนก็ไม่ได้ล้าง
<laughs>
จะเห็นบ่อยู่บ่บ่อีแป๊ดตักน้ำกูได้ไหมไว้ไว้
ว่าติเราก็บ่กล้าแหล้วเนาะถ่ายคลิปเรา
น้อยเดียวนึง จะมาให้ตักน้ำที่แล้วแหละ
<laughs>
แป๊ดตักน้ำกูได้อ่ะ
เพราะว่าที่แล้วแล้วล่ะวะ
ตวนตวนช่องยางเราก็เอาเมียนก่อนเราอะ
พอแล้วอาบยังหลายแหละ
เอาช่องยางก่อนพอเราอะ
แล้วยันผู้บ่าวเราเห็น
เออระยะผู้บ่าวเราเห็น
บ่บ่แม่ขอยอยากเจ้าเห็นเลย
คอยเห็นก็ดีแล้ววะ
เออเราเห็นก็ดีนะ
เจ้าก็เห็นให้คอยเห็นเนี่ยกว่า คอยจะได้มาเที่ยวมาดูเนาะ
โอ้ แบบนี้ก็ทางนายแฟนจะแพงแพง แพงแปนคักแล้วแบบนี้นะ
มันได้เห็นนะมันเที่ยวมาเนี่ยผลบ่เห็นนู้
อืม
ดู
อ่าตัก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 
เจ้าก็เห็นให้คอยเห็นแน่อาบน้ำฮะ
บ่เป็นเห็ด
ฮะ เป็นเฮ็ดก็ถือว่าบ่ได้
บ่ได้ยัง
บ่ได้ผัว
บ่ได้เจ้าฮะโอ้ย
<laughs> บ่ได้ผัวอาบน้ำบ่เป็น
ยากนี่ บ่ได้ก็บ่เอาเนาะไปชักชอบยังบ่
ลูกก็มีแล้วบ่
ฮะ
ลูกก็มีแล้วเนาะ
เออ
เนี่ย
ลูกก็มีเอายังบ่
ยังแหละ
เป็นหยัง
บ่ได้ก็ว่า แพ้แพ้แพ้ของมันบ่
ฮั่นเพิ่นเมื่อแล้วฮะเพิ่นเมื่อป่าเจ้าแล้ว
ลูกลูก
แล้วแล้วนะ
แล้วแหละพ่อแหละ อันมันหลาย
แมลงอาบอีกว่า
เบิดจะคู่น่ะ
ฮะ
อาบน้ำฮะเบิดจะคู่น่ะ คือหึง
ถูกพ่อแล้ว
ปอเฉพาะจังหึงแท้
แมลงอาบอีกว่าแรง
ฮะ
แมลงอาบอีกว่า
อ่ะไม่ไพ่จบเลยค่ะ บอก
เอาอาบให้โตเองอาบแล้วอาบแบบให้
ฮะ
ให้คือดมหา
อ้าวอยากว่าอาเป็นคนดม
อืม มันแม่นแปลงเลยคือดม
โอ้ยพี่ มันเธอกับเขาเขาเอาลูกเมียงแล้ว
อือ
ถึงเมื่อนั้นเขา เขาเอาแล้วลูกเมียว่ะ
อืม
เนาะ น้องบ่นอม นี่เพราะเขาไม่ได้ดมลูกเมียเขาบ่เอาแล้วลูกเมียว่ะ
เออ
เออเจ้าไม่ต้องเอาเด้อ
เออ
เออคอยท่าเบิ่ง
เออ
คอยท่าเบิ่ง
โอ้
เออ
เออ
สิทาเบิ่งปานนั้นบ่
คอยไปท่า เออ
หาเบิ่งหยัง
คอย คอยท่าเบิ่งว่าเราสิเอาลูกเมียศาสตร์นี่
อืม
คอยท่าเบิ่งว่ะ
พอเคล็ดแล้วเมียทิม
คอยยังบ่แค่กูโพสทีมคอยที่ห้าใหม่อีกว่า
พอเคล็ดแล้วยันเขาทิมเขาอีกรอบสอง
โพสทีมคอยห้าใหม่ยังไง
แม่น
เจ้าก็หาได้
เออสะแพงเรา คนยังนะ
ยัง
เจ้าก็หาได้เนาะ
คนงามได้สะแพงเลย
ยังนมยังหน่อยหาได้แล้วเท่าจงคอยเขาจะเห็นยัง
เจ้าก็ยังหนุ่มยังหน่อยกันเจ้าก็ยังไม่ได้เฒ่าเจ้ายังสิหาบ่ได้
หมกบวบกับหมกบวบเหี่ยวแล้วให้จะเอาไปยัง
บัวเพียวก็เอา
แกงชนไม้ก็บ่ได้มัน
แกงได้คอยนี่สิเอาแกงใช่ไหม
เหี่ยว ฮะ
จะแพงรับได้เนาะจะแพงเนาะ
อืม
แก่ทำไรก็ยาเนาะบวบเนาะ
แก
แล้วหลับได้เลยก็
นายนายมันแพงมันเนาะจะแพงเนาะ
อยากได้ทั้งโตคนได้
เอาเลยก็เทมเนาะ ใครก็เอาได้
ไม่อยากได้ชื่อได้
เอาเลยก็เทม
เอาไปทั้งโตคนได้เอาไปถิ่มเอาสิเอาปลาไว้ในเฮือนว่าเอาถิ่มจังได
มันเป็นไห้แล้วก็ติดทิพย์จากกระเบือใจใต้เลย
โอ้ยจะบอกเองตัวหรอ คอยบ่ได้ว่าตัวไหน
ไปวอเพื่อไว้
เหี่ยวก็เหี่ยว
เพื่อเพื่อไปติ
เหี่ยวก็ไม่ได้อันนั้นเหี่ยวคือ
คืออย่าง
เหี่ยวอะไรวะ มันบ่ได้เหี่ยว
เรียวคือ
บ่เหี่ยวเฮ้ย
คือหมูบวบบ่
เหี่ยวพวกบวกก็สิเอา ให้มันเบ่งมันบ่เบ่งนึงแล้ว คอยก็สิเหี่ยวกัน
เที่ยวกันยังโดน
คนเฮากันน้ำมือเหี่ยวเนาะ
เคยเห็นอย่างโดนเมื่ออื่นเพื่อนคอยก็เหี่ยวแล้วคอย
คือสิเหี่ยวไวแท้จะแพงนี่เหี่ยว คือสิเหี่ยวไวแท้
เหี่ยวไว้แล้ว ที่เถ่าละ
เผาเฒ่าไปไส
ที่เถ่าแล้วจ้า อย่าแล้ว
เผาหาผัวไวเด้อจะแพงเด้อ
ฮะ บ่น้อม บ่น้อม
อืม
เถ่าหาผัวให้คอยเด้อเดี๋ยวคอยสิเถ่าก่อน
ทางก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวคอยสิเถ่าก่อนมันสิบ่มีผู้เอานะ
เขาจะ
เถ่าก่อนแล้วบ่มีผู้เอา ฮะคอยน่าจะคน
อืมเผาหาให้แน่
แล้ว
ฮะ
อยู่กับลูกสองคนเลย
บอกบ่ดีจะใกล้พัวมาอยู่นำ ดีบ่ได้โอ้ตาย
อยู่กับลูกกระมวลแล้วเอาครัวเอาเพอเพราะมันลำบากเลย
บ่ดีนะ บ่ดี
เอาครัวมาได้ง่ายเลย
มันยากได้สร้างครอบครัวเนาะ
บ่ได้ยากนะ ง่ายๆใช่บ่กู
ยากแล้วจะต้องเฮ็ดภาระอย่างอีก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหาอยู่หากิน
บ่ได้เว้ย
ก็แสดงว่าเราเตรียมพร้อมแล้วเราจังว่าบ่ยาก ว่าเราเพื่อตัวนี้อยู่แล้วเนาะเจ้าแผงเนาะ
อืม
อืม
ยากแล้ว
ย่านยังเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่อุ้ย แต่ถ้าเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่สิย่านบ่ บ่ได้ย่านนะ
โอ้ย
ย่านเฮ็ดหยัง บ่บ่ได้ย่านนะทำให้ทำให้กินเฮ็ดอยู่ บ่ได้ย่านจังซี่ ลืมเอามาเสือเปลี่ยนใจเอ้ยบัดนี้ได้
ให้เปลี่ยนอยู่เลย
บอกนะ เสือเปลี่ยนจังได๋ เชื่อคอยอยู่เที่ยงพุมาฮอดเที่ยงคอยกับนมก็มา
ก็นุ่งชิดเปียกๆแล้วแหละมาเปลี่ยนอยู่พุ่น
ฮะ บ่
ย่างเมื่อเปลี่ยนอยู่เฮือน
ถ่ายได้แล้วบ่
อืม
ถ่ายแล้ว
แล้ว เขาชอบเพิ่มแบบไหน
คืออยู่เฮิงๆแล้วอ่ะ
บ่มีไผเข้าสวน
น่าจะลาจะเห่า
โอ้ยเขาก็มีเฮินโพดบ่มีไผอยู่เฮือนอีปะเฮือน เอาออกสวนไปปะเฮือน
เจ้าลานเจ้าเอ้ยฝากมันเด้อ ไปได้สิก่อน
อ้าไก่อะไร
บ่ บ่มีคนหลักดอก
บ้า อืม
บ่มี
บ่ได้เชื่อเด้อซุมื้อนี้